ผู้ชมฮะเรามาดูโอ้โหเรียกว่าบั้งไฟตะไลล้าน
ค่ะ
คือคุณบั้งไฟแห่งกุดว่าถือว่ามีชื่อเสียงมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลของการขึ้นบั้งไฟ
ใช่ ค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดูบั้งไฟหนึ่งเดียวในโลกแม้จะขึ้นไปไม่ถึงจุดที่ต้องการระเบิดก่อนก็ตามแต่นี่คือสัญลักษณ์ที่สำคัญของประเพณีนะครับ
จุดแล้วนะครับ บั้งไฟตะไลยี่สิบล้าน
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่หลายคนดูบอกว่าโอ้อันตรายน่าเป็นห่วงคนแถวนั้นจริงๆแต่ถามว่าทำไมคนแถวนั้นยังดีใจ
ค่ะ อ้อ
คุณผู้ชมเรื่องนี้นะเป็นเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีประเพณีและวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของปราชญ์ชาวบ้าน
ใช่ ค่ะ
อ่ะเราถึงเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งจริงนะเป็นงานใหญ่นะฮะที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยจับจ้องรอลุ้นการจุดเขาเรียกอภิมหาบั้งไฟตะไลยี่สิบล้านบั้งแรกและบั้งเดียวในโลก
อ๋อ คือปกติเราจะได้ยินบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนบั้งไฟล้าน
เออ บั้งไฟสิบล้านก็มีแต่นี้
อ่านี่ยี่สิบล้าน
หนึ่งเดียวในโลกใหญ่ที่สุดแล้วยี่สิบล้านเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเรียกเป็นบั้งไฟตะไลยี่สิบล้านนะครับคือชาวบ้านในตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยได้ช่วยกันประดิษฐ์ออกมาและเป็นปีแรกนะฮะที่ทำใหญ่ขนาดนี้เพื่อยกระดับงานประเพณีประจำปีที่ยิ่งใหญ่ด้วยจากเดิมปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมีเพียงบั้งไฟตะไลสิบล้านเท่านั้นเองนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากจุดชนวนได้ไม่นานนะครับบั้งไฟตะไลที่ทุกคนคาดหวังจะให้เป็นตำนานบทใหม่ก็แตกกระจายกลางอากาศมีสะเก็ดไฟแตกออกมาทำให้ทุกคนเนี่ยพากันหนีตายกระเจิงเลยเคราะห์ดีไม่มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้มันจะมีภาพถ่ายหลายจุดหลายมุมนะคุณบางทีเห็นเป็นพลุใหญ่เบิ่มเทิมเลยนะฮะชาวกุดว่านะซึ่งมีประสบการณ์ในการทำบั้งไฟตะไลล้านบอกว่าสาเหตุที่ทำบั้งไฟตะไลยี่สิบล้านเนี่ย
ค่ะ
เกิดจากหลายที่แตกนะฮะเกิดจากหลายปัจจัยทั้งการเปลี่ยนสูตรของดินประสิวที่คิดค้นขึ้นมาใหม่เพราะวัตถุดิบเดิมที่ใช้ทำดินประสิวนั้นขาดตลาดฮะและมีราคาแพงสูงขึ้นกว่าเท่าตัวและสภาพอากาศที่ร้อนจัดประกอบกับการเพิ่งได้ทำบั้งไฟตะไลยี่สิบล้านเป็นปีแรกจึงอาจจะเกิดจากข้อผิดพลาดนะครับคาดว่าทีมค่ายบั้งไฟเนี่ยจะนำไปแก้ไขให้ประสบความสำเร็จในปีหน้าเลยนะฮะ
อืม
คุณผู้ชมฮะนึกนึกว่ามีเสียงขอโทษทีนึกว่ามีเสียงของชาวบ้านนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะสำหรับบั้งไฟตะไลล้านของชาวบ้านในตำบลกุดว่าเนี่ยเกิดจากภูมิปัญญาของชาวผู้ไทยที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนนะฮะโดยได้พัฒนารูปแบบและน้ำหนักมานานกว่าสามสิบปีให้มีความโดดเด่น
ค่ะ
ผู้ชมที่เป็นชาวอีสานบอกต่อเรื่องความรู้กันมาหน่อย
คือปกติเราเคยเห็นบั้งไฟที่มันเป็นทรงกระบอก
ค่ะ
เขาเรียกว่าบั้งไฟหาง
อ๋อ
อันนั้นคือบั้งไฟหาง
ค่ะ
ส่วนบั้งไฟตะไลเนี่ยเป็นบั้งไฟที่เห็นไหมมีแกน
กลมๆ อ่ะ
แล้วก็มีกลม
คุณมันเหมือนกับล้อเกวียนอะไรแบบนี้ไหม
ๆใช่ฮะลักษณะเป็นกงคุณเขาเรียกว่ากงฮะทีนี้พอจุดไฟตรงแกนกลางนะ
อ๋อ ค่ะ
ควันมันก็จะไปออกในจุดต่างๆของปลายที่เป็นกงอะคุณกลมๆเนี่ย
ข้างๆอ่ะข้าง้ๆอ่ะ
ขางๆทำให้เขาสามารถหมุนขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ พอหมุนขึ้นไปแล้วเขาจะจับเวลาคุณจับเวลาตั้งแต่การขึ้น
อ๋อ
ไปสูงสุด
อ๋อ
จนกระทั่งลงมาถึงพื้น
อ๋อ
อืม
บั้งไฟไหนที่อยู่บนอากาศจนกระทั่งลงมาถึงพื้นได้นานที่สุด
อา ๆค่ะ
นั่นแหละเป็นบั้งไฟที่ชนะ
อ๋อ เหรอ
อ่าแต่ถ้าเนี่ยระเบิดกลางอากาศเนี่ยก็นับแค่ถึงตอนระเบิด
อ๋อ
อืมอาๆ
เออนะครับแล้วทีนี้ถามว่าไอ้ตัวบั้งไฟที่เป็นกงเนี่ยมันจะหล่นลงมาใส่หัวชาวบ้านไหม
ค่ะ อา
คุณเขามีร่มนะเดี๋ยวนี้
อ๋อ เหรอคะอืม
เมื่อกี้เห็นภาพไหมร่มกลางแล้วทำให้กงเนี่ยมันตกลงมาช้าๆนี่คุณ
ใช่ใช่
อื
เออร่มกลางกงตกมาช้าๆก็เลยปลอดภัยถามว่าแม้จะระเบิดจะไปไม่ถึงจุดสูงสุดสำหรับบั้งไฟตะไล
ม อืม
ยี่สิบ ล้านแต่ก็ถือว่าเป็นความสวยงามเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้านกาฬสินธุ์เขายกให้เรื่องของบั้งไฟตะไลเนี่ยเป็น
ค่ะ อืม
ซอฟต์พาวเวอร์
อืม
อ๋อค่ะ
จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาครั้งต่อไปดังนั้นหลายคนบอกว่าเป็นห่วงจังเรื่องอันตรายเรื่องของบั้งไฟแตกบั้งไฟระเบิดเนี่ยแต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นความภูมิใจ
ค่ะ
อา ใช่
เออ
กว่าเขาจะคิดกว่าเขาจะทำขึ้นมานะคุณนะและอย่าง
ๆ
ค่ะ
ที่บอกว่าบั้งไฟตะไลที่บอกว่าสิบล้านยี่สิบล้านเพราะอะไรเขาวัดจากเรื่องของไอ้ดินประสิวที่ใส่เข้าไป
ค่ะ
อาค่ะ
ใส่เข้าไปเท่าไหร่มากน้อยแค่ไหนบั้งไฟตะไลยี่สิบล้าน
อืม
อืม
ใส่ดินประสิวเข้าไปเยอะมากทำให้มันสามารถที่จะรับน้ำหนักขึ้นไป
อืม อืม
และน้ำหนักของบั้งไฟตะไลยี่สิบล้านคือ
อ๋อ ค่ะ
สองพันกิโล
โอ้โฮ
มาถึงเป็นยี่สิบล้านไง
นี่คุณเชี่ยวชาญเรื่องบั้งไฟ
เออ
เออถ้าบั้งไฟตะไลสิบล้านเนี่ย
มากเลยค่ะคุณ เออเพิ่งรู้
พันกิโล
อ้อ เพิ่ง
เออ
เอ
รู้นะ อา ๆ ๆ
นี่
อ
ค่ะ
แหละค่ะก็อย่างที่บอกว่าเป็น
ครับ
อา
หนึ่งเดียวในโลก
ใช่ฮะ
อืม
บั้งไฟที่นี่นะ